สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เห็นหน้าเห็นตา เปิดหน้าเปิดตามากินเผออยู่เฮือนแม่ใหญ่บัว พู้นแล้ว โอ้ย แม่บัวไปไส ในเฮือนเป็นแนวใด ได้ยินข่าวว่าไปหาหมอ
เมื่อย
เมื่อย เบิ่งเข้าไปหาเพิ่นก่อน พี่จิ๋วเอาหยังพี่จิ๋ว เอาเส้นเผอ พิเศษ พิเศษนะบ่าวจิ๋ว
สบายดีป้าลุง
ของบ่าวเอื้อเอา
บ่เอาตับเด้อ
เออ บ่เอาตับคือกัน เอา <coughs> เส้นหมี่ เอาเส้นหมี่ บ่เอากระเทียมเจียว บ่เอาถั่ว เพราะว่าไอ เออ เอาของบ่าวจิ๋วนะ เอาทุกอย่าง
ไอเขาย่านนะนี่ ย่านแต่บ่ไอ
ของบ่าวจิ๋วเอาพิเศษ พิเศษ เอาใส่กระซ้ำโลดเด้อของบ่าวจิ๋วนะ
โอ้ย อย่าปานนั้นได้กิน
<laughs> อย่าเบิ่งท้องเจ้าแน่
ท้องก็ตึงเข่ามาได้
<coughs> เอาเบิ่ง สิไปหาแม่ใหญ่บัวก่อน เออ บัว
โอ้ย
ได้ยินข่าวไปหาหมอเป็นแนวใด
อยู่ในมุ้ง
อยู่ในมุ้งอยู่ เป็นแนวใด
โอ้ย จะเป็นหยัง วิ่ง
วิ่ง
สบายดีพี่น้อง ป้าบัวก็อยู่ในมุ้ง
แม่ใหญ่เจี๊ยบอยู่ไส
เจี๊ยบอยู่เทิงเฮือน
อยู่เทิงเฮือนอีกแล้ว ได้เวลานอนอีกแล้ว
ได้เวลานอน
เออ มื้อนี้นอนพักผ่อน เป็นวิ่งเป็นเวียน คือเห็นเขาว่ากินข้าวแล้วแหละ เป็นลมเป็นแล้งบ่
กินข้าวอิ่มตอนเที่ยงเด้
เออ
แล้วมันรู้สึกแบบผะอืดผะอมเด้อ
เออ อึ้มลงไปเลย วิ่งไปเลย วูบไปเลย
วูบไปเลย
เอา
ฮอดโรงบาลได้ไปใส่ออกซิจังได้ฟื้น
เออ
โอ้ย ยังว่าบ่เคยเป็นก็เป็น ป้าบัวบ่ได้พักผ่อน บ่ได้เป็นอะไรแหละ
พักผ่อนน้อย เครียดนำ
เออ แม่นนั่นแหละ
พักผ่อนน้อยเครียด พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ใส่เป็นอะไร
แม่ใหญ่ก็ยาวๆ อยู่นั่นแม่ใหญ่
พ่อใหญ่อยู่นี่ แม่ใหญ่ได้ซะ อยู่โรงบาล เออ
มื้อเช้าก็เอิ้นใส่เอื้อยอยู่อยากมา
แม่ใหญ่นะ
เอาแม่เมือซะบัวเอ้ย แม่ใหญ่ว่า
เฮาก็เสียงหาย มื้อวานนี่ไปหาหมอ
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะป้าบัวกับพี่น้อง บ่ต้องห่วง
เฮาก็มื้อวานนี่ไปซักยา ฉีดยาไคๆ แน่ เสียงก็เริ่มกลับขึ้นมา
ยังของมันแล้ว ป้าก็บ่ฮู้จัก อยู่ดีๆ ก็เป็น
<coughs> เสียงก็ยังอะหึมอะหึม เฮาก็ได้
มากินเผอ
มากินเผอ
เฮ็ด ป้าบัวก็โลกๆ อยู่เด้อ
เฮ็ดเวียกอยู่ในอันวัดแล้ว แล้วก็เลยพากันมากินเผอว่ะ พิเศษ พิเศษนะบ่าวจิ๋ว
โดย โดย มาเด้ พ่อใหญ่พร
พ่อใหญ่พรเฮ็ดให้บ่
ป้าบัวขอโตพักผ่อน
เอาพักผ่อนไป แล้วเอิ้นหาแม่ใหญ่เจี๊ยบก่อนจักบาทจักใด อยู่เทิงบ่ ม่วนแต่ว่ามื้อนี้นะ เอาฟ้อนเบิ่งเด้อ ฟ้อนไวๆ ฟ้อนไวๆ คันอยากได้เงินนะ เอาฟ้อนก่อน ฟ้อนไว เออ ฟ้อน ฟ้อนงามๆ ฟ้อนงามๆ เฮ้ย ฟ้อนงามๆ ก็จั่งได้เงินนะ ไปไว้ ป้าเอื้อสิเอาให้นี่ไว้ ฟ้อน ฟ้อน เออ ฟ้อนงามๆ อยากได้เงินนะ เอาอีกบาทหนึ่ง เอาอีกบาทหนึ่ง
พอแล้ว
พอแล้ว เอานี่ ไปซื้อนมเด้อ 10 บาท
โอ้ย ให้น้อยเด้อ
โอ้ย ได้สองห่อพอได้น่ะ โอ้ย เวิดม่วนนำฟ้านี่แล้วเนาะ หาพ่อใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นไดพ่อใหญ่ ฮะ เป็นแนวใด นั่งพิงแดด
มาในแดดเบิดเลย ไปเข้าในแล้ว
ไปหาหมอเป็นแนวใด ไคแน่แล้วล่ะบ่า
เออ ไคแน่แล้ว
เออ เฮาก็ออกมา
บ่ได้ไปดอก เฮาดอก บ่ได้ไปหาหมอดอก ไปแล้วก็หาหว่านหายาต้มกินคือเก่า เฮา
เออ
ทวารมันเป็นอื่น
เออ
หมอให้ไปอยู่แล้วว่าจะพา เว้ย บ้าบ่
<laughs> เออ ริดสีดวง
เออ บ่ได้เจ็บได้ปวดสิไปผ่ามัน ผีบ้าสิไปผ่าเด้ ก็หาหว่านหายาต้มกินอยู่พุ้นก็มาพี้คือกันแล้ว
ไคแน่เลยแต่ว่า
เออ ไปเอาหว่านนำยาประกอบมาต้มนะครับ
เออ
แต่ข้าวยาขัดเหือพู้นแหล้ว
เออ เฮาก็บ่ได้ออกมาเยี่ยมแต่เหิงละ เพราะว่าเฮาก็มาก็คือบ่เห็นเจ้า
เฮาก็มาได้
มาได้จักมื้อละ
เออ มาได้ 3-4 มื้อนี่แหละ
เออ เฮาก็บ่ค่อยสบายช่วงนี้ อะหึมอะหึมอยู่ นอนได้เนาะเจ๊เจี๊ยบนี่
จังว่าเลยเด้อ ย้านอยู่แล้ว ยังบ่ทันลุกมาอยู่
โหน
ย้านอยู่ ย้าน
เอาไปกินเฟอก่อนเด้อ
เออ
เออ โอ้ย ยายพรบ่บัดนี้
มื้อนี้ได้ มื้อวานนี่
<coughs> ยายเจี๊ยบ กินเฟอ <laughs> กินข้าวปุ้นเนาะ กันแรกก็มากินเฟอต่อ
นางเสียไปลอกกินขนมจีน เอ้ย ลอกกินตุ๊จีน ฉันก็นั่งกินขนมจีนเปรี้ยวฉัน
ลอกกินตุ๊จีนอยู่ไส
แถวนี้แหละนางว่า
เออ
สวัสดีค่ะ
เป็นแนวใดตอนนี้นะ
เป็นแนวใด
เริ่มมีสีมีสัน มีหนัง มีหนวดขึ้นแล้วเด้นี่ เออ
เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง
<laughs> เริ่มมีซี้นมีหนังแล้วคือมื้อนี้ คือสิมีแฮงแหละ ริดสีดวงเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โตระเบิด เบิดสิ้นเบิดหนังหมด
เฮาน่ะเบิดสิ้นเบิดหนัง คอกะ
บ้านนั้นพร้าวนี่
คอกะอักเสบพี่น้อง ไปหาหมอเมื่อวานนี่ หลอดลมอักเสบ
ฉันโหลดคลิปไปอยู่เตียงแล้วนะ
เออ ไปหาหมอเมื่อวานนี่หลอดลมอักเสบแฮงว่าซั่น หมอเลยฉีดยาให้สองเข็ม
สวัสดีค่ะ
หมอฉีดยาให้สองเข็ม มานอนพักผ่อน มื้อคืนนี่สิไคๆ แน่ โล่งคอแน่
ช่วงนี้มันอากาศมันเปลี่ยนถูก
เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็หนาว
ฮ้อนละมื้อนี้เนาะ
แต่มันเฮ็ด
เส้นเฟอบ่ว่าเจียว
เออ เออ
ของเฮาเส้นหมี่เด้อ บ่ใส่กระเทียมเจียว บ่ใส่ถั่ว
ข้าวปุ้นก็มีอะไรกิน
บ่ใส่ถั่วอีกบ่
จะกินเผลอ
ได้อยู่บ่กากหมูนั่น ป้าน่ะ
กากหมูก็กิน
มีแต่ป้านะ สิตำ เออ
เจ้าเฮ็ดบ่
เออ ฉันเฮ็ดเอง
เอามาชิมดูซะ เออ บ่ได้เกรงใจเด้
แต่ว่าผักกูมีนะคะ
เจ๊เจียว บ่ได้เกรงใจ
อึดบ่หมากถั่วหมากกลางอยู่นำตู้
โอ้ย ไออีก
ผักแนวอื่นน่ะเนาะ บ่มีกะหล่ำ
เฮ็ดเวียกรวมแล้ว ชวนพี่จิ๋วมากินเผลอว่ะ จักบาทบ่ได้กินแต่เฮิงเลย อยากกินฮ้อนๆ สดคือสิมีแฮง
เมื่อยเด้อจิ๋วเอ้ย จ่อยเถอะเป็นแห้งก็เมื่อย
เบิ่งสิ
แห้งแห้งเบิด
สิตั้งกล้องกันพี่เนาะ เสิร์ฟเป็นหม้อๆ เลย เขาทอดเสียเลย
ชิมจิ๋วชิม ชิม ชิม ชิมไหมแม่
ไปพี่จิ๋ว
ชิมข้าวปุ้นก่อน เสียใจนะคะ
เพิ่นก็สั่งพิเศษนะเจ้าน่ะ เออ
พิเศษเครื่องเอา อย่าพิเศษเส้นเด้อ
เออ กินบ่ได้
เออ พิเศษเครื่องเอาเด้อ พ่อมึงของไอ้จิ๋วนั่น
ไม้เส้นลายๆ แล้วจากไม้เส้นละ 5 บาท
โอ้ ไม้ ไม้บ่เอื้อ
ไม้เด้อ เฮ้ย ไทยประเทศ
ถ้ากินบ่เบิดแหละ ไม้บ่
เออ เส้นละ 5 บาท
มาเจ๊เจี๊ยบกินนำกัน
ฉันกินห้องกะแลเมื่อกี้นี่ แต่ก็ขึ้นมาในโหลดคลิปว่าอยู่
ยาป่า
ยาป่า ปลากระป๋องนะคะ
ขอซูมปลากระป๋องปุ้งปุ้ยเพิ่นกัน
เอามาซูม มาซูม ซูม และติดใจนะคะ
พี่จิ๋วตักลงเด้อพี่จิ๋ว
ฮะ ตักหยัง
น้ำยาป่า เออ ชูมก็ได้พวกนี้เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่นะคะ
น้ำยาป่าสูตรฝีมือเจ๊เจี๊ยบ
บ่มีต้นหอมมันโรยหน้ามัน
เนาะ
เออ ก็ย่าแล้วกินเอง ทำไปแม่นทัน
กินเองใส่ยากมากนะ
ต้นหอม บ่ เรื่องของเรื่องนั่น บ่ได้ตั้งใจ บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ด ไปเปิดอันตู้เย็นเลยเห็นกระชาย อยากกินขนมจีนขึ้นมาทันที นึกได้ เออ มื้อนี้ตรุษจีนเนาะ เขากินอันตรุษจีน กินขนมจีนนี่แหละ
เออ เขาหยุดตรุษจีนกันเนาะ แม่นเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันไหว้ เขาหยุดตรุษจีนกัน เจจี เจจีน่ะไปไส
ไปหากิน
ไปหากิน
เออ เลาะกินอัน
เอากะหาเลาะลงมากินฮอดพี้ละกว่าเนาะ
บ่ลงมานางว่า บ่ลงมากะจ้า จักนางสิลงมาหรือบ่ล่ะ สิเบิ่ง
อุ้ย มีแต่กระชาย
เออ มันมักไป เจ้าบ่มักบ่
ได้
พอดีแล้วดีวัดดีคอ
บ่แม่นไปลักของวัดมาบ่นี่
บ้า สิเฮ็ดกับมือแท้ๆ สิว่าเฮ็ดลักของวัด
กระชายนะ
กระชาย บ่แม่นไปลักของวัดมาบ่
ป้าบัวซื้อมาแต่ตลาด
หาเว้าไป
แต่ข้าวบุญบ้านพี่น้อง ซื้อมา
แล้วเฮ้ย
ข้าวปุ้น
สิเยอะ เราเป็นแม่ออกค่ำ เออ เราเป็นแม่ออกค่ำก็จะเราไปเอาของวัดมา
ลักก้นเราแล้วน้ำมันก็เยอะแยะ กระชายเนี่ยทาน
ฉันบ่ได้ลักเด้อ
เอาโลดบ่
แต่มากฉันก็เอาแต่ขนม
จะได้ใบเตยนี่นะ งามๆ นะนะ ว่าจะได้ใบเตยเพิ่นแน่ อันนี้อันหัวซิมมันเด้
เอาไปปลูกไว้ในร้านนั้น
แซ่บไปเจียวกูบ่เบ้าแน่
แซ่บแซ่บ
โอ้
ปลูกไว้ก็บ่ได้รดน้ำ
เรียบร้อยบ่เฮ้ย
จะได้บ่ได้ไปเบิ่ง
ปลูกไว้หม่องอันมันมีน้ำซุ่มๆ บ่ตายบ่หด
สิฟ้าวเมือบ่
<coughs> ก็บ่ได้ฟ้าวปานใดดอก
มันลงไปเล่นตู้
ลงไปเล่นหยัง
เออ เมื่อปั้นน่ะอีกอยู่เด้
พี่จิว พี่จิว ลืม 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 ลืม
พี่จิวมีงาน
พี่จิวมีงาน พี่จิวมีงานออกแฮงงานอยู่วัด 3 มื้อ 4 มื้อแหละ เขาก็ตั้งเบิ่งมื้อนี่
กินถ้วยบักใหญ่
สิลงไปเบิ่งอยู่นี่ก่อน แล้วก็สิไปวัดพุ้นอีก
เป็นหยังที่บอกผม
ที่คอนกรีตคือกันนั่นแหล้ว
บ่ได้บ่
ยัง
แล้วเจ้าเสนา
ลืมหาเงิน
นาดีละ
นาดี
ทำเจ้าเฮือนเลย
บอยงัวเฮามาเลยลูก คือมาไวแท้มื้อนี้นะ
ไอ้ลงไหมครับ
มาหำ ไปรัดมันไว้เลย
เฮ็ดขายได้อยู่บ่ เฮ็ดขายได้อยู่บ่ซั่น
ยายจำอยู่ ผมอยากตามกันแล้วนี่แหละเนาะ
บักลงแม่จ้า บักลงคือบ่เห็นมานำหมู่จ้ะมื้อนี้
ขอซัดเด้อพี่น้องเด้อ ซัดแบบเต็มๆ เลยแล้วพอหิวข้าว
ซัดเลยนะ
เพิ่มมันใหญ่บัว
เพิ่มมันใหญ่พรยังว่ามื้อนี้
เออ เปลี่ยนเจ้าเนาะมื้อนี้
เจ้า ป้าบัว ป้าบัวพักมื้อนี้ พักแต่วานนี่
แต่ละก็สิขอตัวนะคะ
ไปไสคะ
ฉันโหลดคลิปไว้ ปาไว้อยู่ในทุ่งนาน่ะ
แม่นบ่
แต่ยังโทรศัพท์ฉันหายจ้ะ
เอ้า
โอ้ มีแบบว่า
ไปแล้วค่ะ
ผมพาลงไปเอาโทรศัพท์
เออ เดี๋ยวมันหาย
อาจารย์ผู้บ่าวจำน้อยรักของเพิ่น โอ้ย ฟ้าอันม่วนแล้ว
มาแล้ว อ้าว โอ้ย พ่อใหญ่พรก็เฮ็ดเป็นตากินอยู่เด้ล่ะ เนาะจิ๋ว
ติดบ่ บ่าวจิ๋วว่าสิเอาฮ้อนๆ ผัดเย็นก่อนแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่ซดกึกๆ ลงไป นี่
น้ำตาแตกเลย
แล้วพี่น้องเอ้ย ย่านอันติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิฟ้าวกินฟ้าวถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาเจ้าเปิดเพลงทึมๆ อยู่ทางด้านหลังนี่ ฮึบฮึบฮึบอยู่ เขาเจ้าม่วนอยู่ บ่เห็นหน้าเอื้อยบัวซ้ำ
เห็น แต่อยากเห็นดอก
เห็นนะ
ส้มโซ่อยู่
บ่ว่าเจ้าบ่ว่าไผ ช่วงนี้มีแต่ผู้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้องเอ้ย แบบเดี๋ยวก็ฮ้อน กลางเว็นฮ้อน กลางคืนหนาว ลักษณะมันสิเป็นประมาณนั้นพี่น้อง กลางคืนนี่หนาวเย็นจ้อยจ้อย บัดตกยามกลางเว็นมาบัดฮ้อน ฮ้อนเอ้าสิแหม การเปลี่ยนแปลงดู เฮ็ดให้คนร่างกายอ่อนเพลีย กินข้าวปุ้นเพิ่นไปเมื่อกี้นี่ก็แซ่บ แล้วก็เผ็ดหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะมันเป็นกระชาย บ่าวเอื้อบ่ได้กินเผ็ดมาหลายมื้อแล้ว
บ่าวเอื้อเกือบ
บ่าวเอื้อเกือบตายซ้ำว่า หลอดลมอักเสบแฮง ไอมาจนเป็นเลือด มันป่นออกมากับเสลดนะ
ช่วงนั้นเด้เอื้อ ช่วงเฮาอันมีการมีงานเฮาก็กินน้ำแข็งน้ำเย็นหลายๆ
เออ มีช่วงหนึ่งเฮากินน้ำแข็งเด้ แต่ว่าไอ ไอแล้วมันมีเสลดออกมาแล้วมันมีเลือดปนเนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อก็เลยไปหาหมอมื้อวานนี่ หมอบอกว่าอักเสบแฮง
บ่นะ
เลยให้ยาไปสองเข็ม
เรื่องของเรื่องมันไปหาเล่นหมอลำเรื่องหลายโพด มันเลยเป็น
แม่นบ่
หลายคืนติดต่อโพด
เออ สั่งไว้แน่ แม่ใหญ่นะ
หลายโพดบ่
แม่ใหญ่ลาวสิเอาหยังจิ๋ว สั่งให้ลาว
เป็นอะไรแต่ว่า
เต็มถ้วยใส่ถุง บอย
โอ้ย ย่านติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะกินเผื่อเด้อพี่น้อง ย่านติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวถ่าย เจ้าเปิดเพลง โอเคเนาะ สุขุทุกคน ถ้าว่าคลิปนี้กะบ่าวเอื้อสิเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง กินเผอเฮือนแม่ใหญ่บัว แล้วก็มาเยี่ยมป้าบัว มาเยี่ยมเอื้อยบัว แล้วก็พ่อใหญ่ แล้วก็มาหาแม่ใหญ่เจี๊ยบด้วยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ลงกันลุ่มแหละ แต่ว่าบ่าวเอื้อน่ะสิฟ้าวเมือ เพราะว่าบ่าวจิ๋วมีงานอยู่ในวัดเนาะ บ่าวเอื้อก็มีงานคือกันแหละพี่น้อง แต่ว่าสิพาไปเบิ่งว่าวัดแต่ละวัดเริ่มก้าวหน้าไปส่ำใดส่ำใดแล้วพี่น้อง แล้วก็มื้อแลงนี่บ่าวเอื้อสิพาไปชมไฟโซลาร์เซลล์วัดเนาะพี่น้อง เพราะว่าติดไฟโซลาร์เซลล์ประมาณหกเจ็ดหลอด แล้วก็หน้าทางสามหลอดเนาะ ว่ามันสิฮุ่ง มันสิสว่างส่ำใด แล้วก็สิพาไปปรับ <coughs> สิไปปรับแสง ระยะแสงมันสิมีสามขนาดเนาะ ประมาณ 300 500 แล้วก็ 1,300 1,300 วัตต์เนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิไปปรับแสงกันมื้อแลงว่ามันสิฮุ่งส่ำใดเนาะพี่น้อง ระยะที่เฮาสาดใส่หั้นสาดใส่นี่เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ เสียงเพลงมาแล้ว
พี่น้อง
หายเร็วๆ เด้อป้าบัว
โอ้ย